มีความเสี่ยงหรือเปล่าคะกับการที่ต้องรับมือหรือว่าต้องดีลกับมหาอำนาจที่กำลังขัดแย้งกันอยู่
จากการบทเรียนที่เขาเคยเผชิญเหตุสงครามมาแล้วนะที่ทั้งจากกับตะวันตกฉะนั้นเขาจะมีการหาความลงตัวได้เชื่อมั่นว่าไอ้ความลงตัวตรงนี้เขาไม่มีปัญหาเนี่ยเพราะเราดูรายการที่เกิดการต้อนรับไหลมาจากเกาหลีเหนือมันมีสัญญาณของความราบรื่นก็แสดงว่ามันมีจุดร่วมกันแน่ๆล่ะรัสเซียต้องมีจุดร่วมกับจีนอยู่แล้วในสองสมรภูมิไม่ว่าจะสงครามยูเครนก็ตามไม่ว่าจะมาเรื่องกับฮามาสอิสราเอลก็ตาม คือเวียดนามก็ไม่ได้ไปสนับสนุนอะไรยูเครนถ้าใครมาลุกรานเราเนี่ยเราจะช่วยต่อต้านซึ่งกันและกันแสดงว่าไม่ธรรมดาเขามีการวางยุทธศาสตร์ไว้เรียบร้อยแล้ว